ศึกษาธรรมชาติกับเส้นทางภู1700ของโรงเรียนเดินป่ากันครับ ถึงแล้ว
ถือให้ เอาไม่ได้ถือให้
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ก็ยังสายอยู่
เดี๋ยวแป๊บนึงมันยังไม่ได้ที่เลย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
SONS of EXCURSION
ก็ยังสายอยู่นะเดี๋ยวแป๊บนึง
เรามา สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีให้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ SONS of EXCURSION
เอาใหม่เอาใหม่ได้ไหม
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
SONS of EXCURSION เรามาเดินป่ากันที่อุทยานแห่งชาติดอยภูคาจังหวัดน่าน ซึ่งที่นี่ครับผมได้จัดกิจกรรมขึ้นมาก็คือโรงเรียนเดินป่า
ซึ่งเป็นแห่งแรกของประเทศไทย
เส้นทางที่เราไปครับผมเป็นเส้นทางป่าดิบเขานะครับที่ยังสมบูรณ์ที่สุดแห่งหนึ่งในประเทศไทย นั่นก็คือภู1700ที่มีระดับความสูงจากระดับน้ำทะเลนะครับ 1,700 เมตร
เส้นทางศึกษาธรรมชาติภู1700จุดเริ่มเดินอยู่บริเวณจุดชมวิว 1715 มีระยะทางสู่ลานกางเต็นท์ 2 กิโลเมตร เป็นเส้นทางเดินป่าแคบๆ สองข้างทางปกคลุมไปด้วยไม้เรือนยอดและไม้พื้นล่างหนาแน่นตลอดระยะทาง เส้นทางนี้มีการขึ้นเนินลงเนินบ้าง แต่ไม่ยากลำบากจนเกินไป
แต่วันที่ไปฝนตกหนักมาก ลื่นมาก พบทางหนึ่งอันตาเตรียมชุดกันฝนไปด้วยเด้อ
และที่สำคัญจะมีเจ้าที่คอยดูแลความปลอดภัยและให้ความรู้พันธุ์พืชตลอดเส้นทาง
ดีสุดๆ เส้นทางที่นี่ครับผมขอบอกเลยได้ว่าเป็นป่าที่สมบูรณ์มากๆนะครับ ทั้งพันธุ์พืชและก็สัตว์นะครับ แต่ที่นี่บอกไว้ก่อนว่าไม่มีสัตว์ใหญ่นะส่วนใหญ่จะเป็นสัตว์เล็ก สัตว์เลื้อยคลานนะครับ แล้วก็พวกแมลงนกหนูต่างๆ งูด้วย
ไดโนเสาร์
ไม่มีไดโนเสาร์นะครับ ก็หลังจากที่เรามาที่นี่ครับผม การเดินทางนะครับผมเราเดินทางด้วยรถส่วนตัวใช้เวลาเดินทางนะครับประมาณ 11 ชั่วโมงจากกรุงเทพนะครับมาถึงที่อุทยานแห่งชาติดอยภูคาเลย
อืม
จากกรุงเทพปักหมุด GPS มาที่อุทยานแห่งชาติดอยภูคาเดินทางด้วยรถยนต์
เช่า
ราคา 2,100 บาท ด้วยระยะทาง 775 กิโลเมตร ใช้เวลาเดินทางโดยประมาณ 11 ชั่วโมง
นั่งกันให้ตูดบานไปเลย
ก่อนถึงอุทยานจะผ่านถนนหมายเลข 1256 หรือที่เรียกว่าถนนลอยฟ้าฟ้าฟ้า
การขับรถผ่านวิวบนยอดสันเขานี้สวยงามจริงเชียว
ส่วนขั้นตอนนะครับการจองเพื่อจะมาโรงเรียนนักเดินป่านะครับผมเดี๋ยวพูดให้เข้าใจง่ายครับผมขั้นตอนการจองครับ
ขั้นตอนการสมัครเข้าร่วมกิจกรรมโรงเรียนนักเดินป่า 1. เรียนผ่านระบบออนไลน์ สมัครเป็นสมาชิกผ่าน National Park Outdoor edu.com เรียนรู้ 3 หัวข้อได้แก่ ข้อมูลเส้นทางภู1700 7 ข้อปฏิบัติเพื่อการเดินป่าอย่างมีความสุข การเตรียมตัวเพื่อไปเดินป่า เมื่อเรียนครบทั้งหมดแล้วจะได้ใบ certificate มา ให้นำใบ certificate นั้นไปสมัครเข้าร่วมกิจกรรมผ่านทาง Line Official 2. ติดตามประกาศรับสมัครนักเดินป่าจากช่องทาง Facebook Page โรงเรียนนักเดินป่าอุทยานแห่งชาติดอยภูคา 3. สมัครร่วมกิจกรรมนักเดินป่าผ่านช่องทาง Line Official Outdoor Education ช่องทางเดียวเท่านั้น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 ตลอดกิจกรรมโรงเรียนนักเดินป่า ฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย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 
การจองก็จะมีประมาณนี้ครับผมใครที่สนใจก็ลองดูครับผมใครที่มาที่นี่รับรองว่าได้ประสบการณ์แบบใหม่แน่นะครับผมเดินป่าอย่างไรที่ไม่ให้ไปรบกวนธรรมชาติมากเกินไปนะครับ
แล้วก็การปิ้งไก่อังกอร์ <laughs>
หลังจากนี้ประมาณ 10 โมงครับเราจะเข้าไปลงทะเบียนครับผมก็ลงทะเบียนเสร็จเขาก็จะมีการจัดกิจกรรมนะครับมีการอบรมก่อนที่จะไปเดินป่าจริงๆนะครับผมกับโรงเรียนนักเดินป่าแห่งแรกของประเทศไทยเส้นทางภู1700ครับผม
ทำอะไรอ่ะ
แหล่งพลังงานเลยเนี่ยน้ำแดง กับน้ำเปล่าครับผมรับรองว่าดีด หลังจากที่เราอบรมนะครับผมเรื่องกฎของการเข้าไปศึกษาธรรมชาตินะครับทั้งการก่อไฟการทำอาหารนะครับที่เจ้าหน้าที่เขาแจ้งไว้ว่าเราเข้าไปเราจะทำอะไรบ้างนะครับก็หลังจากอบรมเสร็จเขาก็จะมีการสอนเรื่องการจัดเป้นะครับควรจะใช้อะไรบ้างนะครับอะไรที่จำเป็นเอาเข้าไปไม่เอาเข้าไปก็เพื่อไม่ให้เป็นการทำลายธรรมชาตินะครับเราก็มาจัด เป้ของตัวเองเหมือนกันแล้วก็เดี๋ยวเราไปพักกินข้าวก่อนครับผมแล้วเจ้าหน้าที่เขาจะเรียกรวมพลอีกทีหนึ่งเพื่อไปที่จุดเริ่มเดินครับผมที่จุดชมวิว 1715 แล้วดูบรรยากาศตอนนี้ครับ ฝนตกต่อเนื่องแฉะแน่นอนเลย เป็นไง
ฮะ
ฝนตกครับ
เปียกชุ่มฉ่ำมากอ่ะ
ไม่หยุดเลยครับเราต้องเดินแบบนี้ ผู้ร่วมชะตากรรมในรุ่นนี้ <laughs> มันต้องไปทางไหนครับ
ปูสะพายกระเป๋ากูก่อนด้วยลูก
อะไรนะครับ
ตรงด้านล่างอะที่เราบอกว่า
อ๋อต้องลงไปทางนั้นเหรอครับโอ้ ไปครับผม
เย
ไปศึก้ษาธรรมชาติกับเส้นทางภู1700ของโรงเรียนเดินป่ากันครับ ตกไม่ได้ยินอะไรแล้วมั้งเนี่ย
โอ้โหมองไม่เห็นอะไรเลย
ฝนตกนะครับสภาพอากาศถึงขั้นเลวร้ายสุดๆไม่คิดว่าจะตกหนักขนาดนี้ไปครับเราต้องเดินไปก่อนอย่างระมัดระวังเพราะเขาบอกทางลื่นมาก จริงๆเส้นทางที่นี่ครับเดินประมาณ2 กิโลเมตรก็ไม่ได้ถือว่าไกลมากนะครับจริงๆใช้เวลาชั่วโมงเดียวก็น่าจะถึงแล้ว แต่ด้วยสภาพอากาศ ที่ พายุฝนเข้านะครับ
พืชที่พบเฉพาะถิ่นนะครับ มีชื่อว่าต้นรางจืดภูคานะครับ
ตอนแรกเขานึกว่าไอ้ว่านรางจืดภูคานี่แม่งเป็นใบกระท่อม
บ้าใบกระท่อมไม่มาเกิดตรงนี้หรอก
อ้าวแล้วเกิดที่ไหน
นู่นท้ายกระบะขีดละ50 บาท ไปทางไหนอะปู
นู่นตรงไป อันนี้เรามาเช็คห้องน้ำครับ
เช็คอินเช็คอิน ว้าวคือดีอะ
คือดีเลยเหรอ
คือดีกว่า โรงแรมบางโรงแรม
<laughs> มีทั้งเป็นอาบแบบถังแล้วก็ ชักโครก
อ๋อ
<laughs> นี่ครับฝักบัว นี่ ฉีดได้ครับ
แกขับได้จริงด้วย
ฉีดได้ น้ำเปิดได้ครับ ในนี้มี น้ำมีถังน้ำ ชักโครกใช้ได้เหมือนทำที่ไว้ดีมากเลย
แต่ว่า
สรุปนะครับ ห้องน้ำ
คือเลิศอะ
5 ดาวยิ่งกว่า5 ดาวยิ่งกว่าโรงแรม5 ดาวอีก ต้องดูวิวบรรยากาศสิครับ โอ้โห ห้องน้ำดีขนาดนี้วิวขนาดนี้ นี่ฮะก็รีวิวห้องน้ำ
คือเลิศ เลิศมาก
คือเลิศ หลังจากที่เราได้เดินมานะครับศึกษาธรรมชาติเส้นทางภู1700นะครับก็จะมีเจ้าหน้าที่ให้คำแนะนำนะครับพันธุ์พืชไม้ตลอดทางให้ความรู้เราตลอดทางนะครับก็ถือว่าเป็นที่ที่ดีมากๆ
ใช่ คือ the best ในทุกๆด้าน แม้กระทั่งห้องน้ำ การเดินทาง ค่าใช้จ่าย คือ the best
หลังจากที่เราเดินเข้ามานะครับช่วงแรกก็จะมีฝนนิดหน่อยทางเดินก็ไม่ได้ชันมากครับผมแต่ว่าจะลื่นนิดหน่อยเพราะว่าฝนมันเพิ่งตก แต่ว่าธรรมชาตินี่คือเขียวชอุ่มเพราะว่ามันเหมือนกับเพิ่งรดน้ำต้นไม้อะ
อืม
ต้นไม้ใบไม้เขียวสวยแล้วก็มีหมอกบางๆครับได้ฟีลบรรยากาศของเหมือนป่าดึกดำบรรพ์เลยจริงๆ
เออ ใช่
สวยมากนะครับ ก็หลังจากที่เดินมาถึงจุดลานกลางเต็นท์นะครับก็เดี๋ยวเจ้าหน้าที่เขาจะแนะนำสถานที่อีกนิดหน่อยนะครับหลังจากนั้นก็เราอาจจะได้กางเต็นท์แล้วก็มีกิจกรรมต่อไปนะครับ
ไปดูกัน
ไป ตอนนี้เรากางเต็นท์เสร็จแล้วครับผม
เย่
ก็ หมอกหนาตึบเลยนะครับ
ใช่
เดี๋ยวหลังจากนี้ครับผมก็เจ้าหน้าที่จะเรียกรวมพลเราเพื่อขึ้นไปบนยอดภู1700ครับผมจะอยู่ไม่ไก
ใกล้ๆแค่นี้นะ
ลจากจุดลานกางเต็นท์นิดเดียวเองครับ นี่ ขึ้นบันไดไปแล้วก็ยอดจะอยู่ตรงนี้ นิดเดียวครับผมก็ขึ้นไปดูชมวิวชมหมอกนะครับผมจริงๆจะต้องไปดูพระอาทิตย์ตกด้วยใช่ไหม
ไหนพระอาทิตย์ตก
แต่หมอกมันหนาไปแล้วไง ตอนนี้ครับผมเราก็อยู่ที่จุดสูงสุดยอดภู1700ครับผมก็จากที่เจ้าหน้าที่วัด GPS ขึ้นมานะครับผมความสูงตรงนี้นะครับมีความสูง 1709 เมตรจากระดับน้ำทะเลนะครับ แล้วก็
แล้ว หมอกแบบปังมาก
ปังมากครับตอนนี้
เออ หมุนหมุน360องศาเลย
เดี๋ยวหมุนให้ดู โอ้โหไม่รู้จะขาวไปถึงไหน
ขาวโพลน
โพลนอะ ขาวแบบขาวโพลนเลยนะครับ
ใช่
ก็คือช่วงที่ช่วงเรามาเนี่ยพูดไปย้ำหลายรอบมากว่าเป็นปลายหนาวต้นร้อนนะครับ
แต่ฝนตก
แต่ฝนตก น้ำหมอกก็หนามากนะครับ
แล้วคือแบบ คือเรามองลงไปอ่ะเราไม่เห็นลานกลางเต็นท์เลย ดูดิดูลานกลางเต็นท์อยู่ตรงนั้นนะ น่ะแต่มองไม่เห็นนะ
เพราะว่า
เพราะว่ามา
หมอกหนาจริง
หนามาก
โอเค
โอ้คนข้างหลังเราแบบว่า แทบจะมองไม่เห็นนะ
ขาวโพลนก็หลังจากที่เจ้าหน้าที่นะครับได้พาขึ้นมาก็อธิบายในจุดต่างๆนะครับว่ายอดภู1700หรือโรงเรียนเดินป่าเกิดขึ้นได้ยังไงครับก็เกิดด้วยจิตวิญญาณนะครับที่มี ใจความสำคัญก็คืออยากจะอนุรักษ์ป่านั่นแหละก็เลยเหมือนเชิญชวนให้คนที่เข้ามาได้เข้าโรงเรียนเดินป่าอยากจะให้ร่วมกันอนุรักษ์
ใช่
ก็เดี๋ยววันนี้ครับก็จะมีกิจกรรมรอบกองไฟ รอบกองไฟ พูดเป็นลูกเสือเลยก็เดี๋ยวจะมีกิจกรรมนะครับพูดคุยกับแขกรับเชิญพิเศษด้วยนะครับหม่อมหลวงปริญญากรเขาบอกว่าเป็นบุคคลที่จับตัวได้ยากมาก เดี๋ยวพี่เขาไปพูดคุยกันโอเคไปเดี๋ยวเรารีบลงไปข้างล่างกันครับผม
ไอ้ภาพควายป่าครั้งแรกที่ผมถ่ายได้เนี่ยผมอยู่ เดือนหนึ่งอ่ะ เดือนหนึ่ง ก็อยู่คนเดียวในแคมป์อ่ะแล้วก็ตอนเช้าก็ไปเฝ้า แล้วก็มีคนมาส่งเสบียงนะครับ <coughs> เป็นการรอที่คุ้มค่ามากเพราะว่า <coughs> วันหนึ่งผมเห็นควายมันเดินมา แล้วมันก็กินหญ้ากินหญ้าสักพักหนึ่งมันก็ตั้งแถวแบบอย่างเงี้ย ตั้งเรียงแถวอะ แล้วก็ทำจมูกเชิดๆอะแล้วผมเอ๊ะมันทำอะไรมันไม่น่าจะได้กลิ่นผมอะก็เช็คลมผมก็อยู่ใต้ลมเลยนะมันไม่ใช่กลิ่นผมผมว่าสักพักหนึ่งเสือโคร่งมันเดินลงมา คือควายมัน ผมได้ยินเรื่องเล่าคนโบราณอ่ะเขาพูดว่าควายมันไม่กลัวเสือถึงไม่รู้จริงว่าคน ที่เป็นที่อยู่ตามหมู่บ้านน่าจะรู้ดี มันตั้งแถวเลยฮะเราเอาลูกตัวลูกเล็กๆเนี่ยประกบไว้อย่างเงี้ยแล้วไอ้ตัวผู้ก็ยืนด้านหน้าเงี้ย ไอ้เสือก็เดินหงอยๆหลบไป
ไม่มีใครถูกล่า
เหมือนกัน ไม่มี
ตอนนี้ รายงานสถานการณ์จากจังหวัดน่านอุทยานแห่งชาติดอยภูคา หรือเส้นทางภู1700
คือทุกคนอาจจะสงสัยว่าทำไมเราต้องใส่เสื้อกันฝนทั้งๆที่อยู่ในเต็นท์
อ่าฮะ
เพราะอะไรไปดู
ไป นี่ครับ เปิดเต็นท์ไป โอ้โห ขาวๆเลย โอ้โห ขาวแบบไม่อยากออกไป ขาวแบบทุกอนู ตอนนี้ก็ได้เตรียมตัวเก็บของกันแล้วครับสภาพบรรยากาศตอนนี้ครับ หมอกลงแบบ หนาจัด อีกแล้ว แล้วก็ฝนไม่หยุดตกเลยตั้งแต่เมื่อคืน จริงๆแล้วสำหรับที่นี่ก็ถือว่าไม่ได้เดินยากครับผม แต่แค่เรามาอยู่ในช่วงที่มันเหมือนกับ ไม่คาดฝันเป็นพายุฝนที่มันเข้ามาในช่วงนี้พอดีนะครับ
มันก็เลยลำบากนิดหน่อย
มันก็เลย ดูลำบากนิดหน่อย นิดหน่อยใช่ไหม ทั้งหนาวฝนตกตลอดทั้งคืนนะครับ เดี๋ยวรอดูต่อไปว่ากิจกรรมที่พี่เขาจะมีให้จัดต่อไปนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของการจัดเก็บพื้นเคลียร์พื้นที่นะครับ ก่อนที่เราจะออกจากป่านะฮะก็เดี๋ยวมีทำกิจกรรมอีกนิดหน่อย แล้วก็เก็บของเตรียมตัวเดินทางกลับนั่นเอง รีวิวโรงเรียนเดินป่าภู1700ใน10 วิ การจอง
ไม่ยากไม่ง่าย
ค่าใช้จ่าย
30 บาทค่ากางเต็นท์
ลูกหาบ
ไม่มี
ทางเดิน
ง่ายแต่เรามาแฉะ
กางเต็นท์
ได้
น้ำดื่มน้ำใช้
ไม่
ห้องน้ำ
เลิศ
ก่อไฟ เครือข่าย
ได้ True มีนิดหน่อย
อากาศ
หนาวแฉะ
ภู1700
ปัง
สำหรับโรงเรียนนักเดินป่าครับผมที่นี่ก็จะสอนจิตสำนึกในการเดินป่าครับผมของนักเดินป่ารุ่นใหม่ที่อยากจะเข้ามาศึกษาธรรมชาติอย่างแท้จริงนะครับผม
ใช่
ก็ถือว่าเป็นที่ที่เหมาะสมมากๆแล้วก็ดีมากๆด้วยนะครับผม
ใช่ค่ะคนที่อยากจะเป็นนักเดินป่าแล้วไม่รู้ว่าต้องเตรียมอะไรบ้างที่นี่เขาจัดหมวดหมู่ไว้ให้ทุกอย่างเหมือนอารมณ์เป็นอนุบาลโรงเรียนอนุบาลอะไรอย่างเงี้ย
ไปเดินป่าหลายๆที่ที่นี่ถือว่าเป็นที่เริ่มต้นที่ดีที่สุด
ใช่จากเพื่อนบางคนนะคะที่จะสงสัยว่าเอ้ยเนี่ยกูอยากเดินป่าบ้างอ่ะต้องเตรียมอะไรบ้าง มาที่นี่
แนะนำจริงๆเขาแนะนำทุกอย่างเลยเรื่องกฎระเบียบอะไรเกี่ยวกับการเดินป่านะครับ
ใช่ ใช่ ได้คำตอบทุกอย่างและปลูกจิตสำนึกด้วย
รักให้รักธรรมชาติปกป้องอนุรักษ์และรักษา
ใช่ อืม
สำหรับการเดินทางในครั้งนี้ครับผมพวกเราสองคนก็ขอร่วมเป็นกระบอกเสียงอีกส่วนหนึ่งแล้วกัน
ใช่
ที่อยากให้นักเดินป่าหลายๆท่านนะครับที่เป็นทั้งมือเก่าหรือมือฉมังมืออาชีพแล้วนะครับก็ได้ลองมาที่นี่สักครั้งหนึ่ง แล้วคุณจะบอกว่า เยี่ยมครับ แล้วคุณจะรู้ว่าความหมายของนิ้วโป้งคืออะไร <laughs> การเดินทางครั้งนี้ก็ขอลาไปก่อนแล้วเดินทางพร้อมกันใหม่ครั้งหน้าครับ
โอเคขอบคุณครับ